เย้สุขสันต์วันสงกรานต์ วันสงกรานต์คนหายไปไหนหมดอะ เฮ้ย หรือว่าเขาไปเล่นในเมืองกันนะ แล้วใครอะ
ผู้ชายจ้ามาเล่นด้วยกันไหมจ้าวันสงกรานต์ทั้งทีมีไหนเอ่ยปิ้วปิ้ว
เฮ้ยแม่แพตตี้นี่เฮ้ย ชวนไปหาอะไรสนุกๆดีกว่า โอ้ย แพตตี้ทำมาเต้นเป็นท่าปลากระดีสกอยอะไรตรงนี้เนี่ย
โอ้ยก็ฉันนะสิรอผู้ชายมาปะทะด้วยเนี่ยฉันยังไม่เจอสักคนเลยเนี่ย
อย่าว่าแต่ปะทะเลยน้ำสักหยดเดี๋ยวยังไม่มีเลยเนี่ยฉันอะโอ้โหยิงต้นไม้มั้งเนี่ยยิงแพนด้าด้วยอะ
ตอนนี้มีน้ำอย่างเดียวก็คือน้ำรักแร้ฉันเนี่ยตอนนี้เปียกไปหมดแล้วเธอ
โอ้ยเต่าบินเฮ้ยโธ่ฉันว่านะเราได้หน้าบ้านไม่ work แล้วแหละหน้าบ้านเราอะเงียบอย่างกับป่าช้า
โอ้นั่นสิฉันรอกี่ครั้งกี่ครั้งก็ยังไม่มีรถสักคันมาเลยอะ
เดี๋ยวนะ ถ้าหน้าบ้านเราไม่มีใครมางั้นเราก็ต้องเอาตัวออกไปสิ
โอ้นั่นสิ แล้วเราไปเล่นหลังรถกระบะไหมกุ๊กกุ๊กลองขับไปเล่นเผื่อซอยอื่นมีผู้ชายเขาเล่นอยู่อย่างเงี้ย
โอ้ ยรัดมากเป็นกู๊ดไอเดียโอเคงั้นเราอะไปเตรียมรถกระบะแล้วเราออกไปเลี่ยนกันดีกว่าโอเค
โอเคไป
ตึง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  ตึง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 นี่หลังรถกระบะนี่เลยขึ้นเลยละกันไป
โอ้ยเดี๋ยวกุ๊กกุ๊กดูสิรถเราเนี่ยมีแต่สีดำอ่ะถ้าไปสู้กับเขาอ่ะสีไม่ได้เลยนะเธอ
โอ้ความเด่นความแจ่มแมวแจ่มว้าวไม่ได้
เออ
แล้วทำยังไงดีอะ
โอ๊ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งฉันมีอาวุธอยู่
อ๋อเร็วๆก็รถสีดำก็มันเป็นสีลุ้งได้ไงล่ะก็ไม่ได้เพ้นนี่ เอานี้แปะได้ไหมไม่ได้
มาแล้วกุ๊กกุ๊ก
อะไร
นี่ไงแป้ง
เอ้ยนี่มันแป้งดินสอพองนี่อุ้ยงั้นเราอะก็แป้งดินสอพองโปะรถเลยโอเค
เออใช้แป้งรถเยอะๆเลย
อ่ะโอเคตึงดึงดึงดึงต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 ึงปับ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 เพื่อความเด่นเธอเป็นรูปหัวใจรูปหัวใจเธอทำรูปหัวใจ
อ๋อหัวใจหัวใจแบบ
เหมือนตูดเลยอ่ะ
โอ้ยเธออาจจะเป็นลูกพรีชอะไรเงี้ย
โอ้แปะแปะแปะไป
เธอวันนี้เสื้อสวยหรือยังอ่ะ สวยแล้ว หูโคตรสวยเลยหุยนั่นมันปินปินนี่
หืม ดูปินปินแต่งตัวสิ เอวลอย ดูกางเกงก็สั้นสั้นกว่าฉันอีก ฉันว่าเธอสั้นที่สุดในซอยแล้วนะ ไม่อะรู้อย่างนี้นะฉันใส่กางเกงในมาเล่นเลยดีกว่า
แรงมากแม่
ก็เพื่อความเด่นนะดูเมื่อวานสิ ผู้ชายมันรดน้ำมันเต็มเลย
ใช่ เราไปหาเรื่องมันดีกว่าเหอะ ปะ
ปะ
โอ๊ยทำไรอ่ะ ดูสิ ดูแกแต่งตัวสิ กางเกงขาสั้น เสื้อเอวลอย นึกว่าเด่นมากเลยไง
ก็ใช่ไงฉันเด่นสุดฉันเลยมีผู้ชายมาปะแป้ง
พวกเราลุม
โอ๊ยอย่านะ
ทีหลังอ่ะอย่ามายุ่งกับพี่ก้าของพวกฉันนะ
ก็เขามายุ่งกับฉันเองนี่ โอ๊ย อย่านะ
เฮ้ย
เสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย มีเหตุอะไรร้าย
เอาไงดีอะกุ๊กกุ๊ก
เฮ้ยนั่นมันเด็กทะเลาะกันนี่เฮ้ยตบกันเหมือนสกอยเลยอะเฮ้ย
เฮ้ยลุมอย่างเงี้ยเข้าไปช่วยดีกว่ากุ๊กกุ๊ก
ไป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  ว้าวเกิดอะไรขึ้นว้าวว้าวอย่าทำกันอย่าตบอย่าตบเฮ้ยทำอะไรกันนะคะ
พวกนี้เขาลุมตบหนูค่ะ
อย่ามาโกหกนะ
โอ๊ย
โอ๊ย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 อย่าทะเลาะกัน
โอ๊ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอุ้ยกุ๊กกุ๊กฉันว่าชวนเด็กๆอ่ะเขาไปเล่นน้ำกันหลังรถเราไหม
เอาเหรอเขาจะได้ไม่ตีกันโอ้โอเคโอเคเฮ้ยทุกคนทุกคนทุกคนไม่ต้องทะเลาะกันค่ะอุ้ยทะเลาะถึงทะเลาะกันเรื่องอะไรอ่ะวันเนี่ยเป็นวันสงกรานต์นะเขาอ่ะบอกว่าไม่ให้ทะเลาะกันเนี่ยเราไปเล่นหลังรถกระบะกับพี่กุ๊กกุ๊กกับพี่แพตตี้กันนี้ไหม
เดี๋ยวเราไปดูผู้ชายซอยอื่นกัน
เอออ้าวใครอยากไปเล่นน้ำ
ชนะสิชนะสิ
โอเคเลิศงั้นก็ไปเล่นน้ำกันอ่ะเรื่องตบช่างมันเถอะอ่ะมาเดี๋ยวทิวก็ป้ายแป้งให้อ่ะไปแป้ง ไม่เป็นไรไปทุกคนสวยทุกคน ไป let's go
ไปกัน
เด้ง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  หลังซ้ายเด้งเด้งโอ้ยอย่ายิงฉันสิ เย้ สาดไปเลยใครมาสาดไปเลย แพตตี้ไม่เห็นมีใครเลยเนาะ
อ๋อนั่นสิ เฮ้ยกุ๊กกุ๊กกุ๊กผู้ชายผู้ชาย
ฮะ ผู้ชายผู้ชายผู้ชายโอ้โห โอ้
สาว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 
เฮ้ยเดี๋ยว นั่นมัน หมอกล้วยเฮ้ยหมอกล้วยมานี่เร็วมา
เอ้าไม่ได้เหรอโอ้สงกรานต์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 
เอาไปเลย เมียวเมียวเมียว
เมื่อกี้ตบเราใช่ไหมอย่างนี้ต้องยิง
โอ๊ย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 อย่าเข้าหน้าค่ะปืนนี่มันแรงมากเลยนะน้องปิงปิงอันตราย
เออมีปืนอ่ะคิดว่าจะยิงใครก็ได้เหรออย่างนี้ต้องโดน
ยา
เฮ้ยแพตตี้เรากะจะให้น้องเขายืนดีกันอะหนักกว่าเดิมอีกอะ
โอ้ยนั่นสิกุ๊กกุ๊กอุ้ยเดี๋ยวก็คงดีกันเองละมั้ง
ว้าว โอ้ยโอ้ยโอ้ยใครขับเนี่ย เฮ้ยหมอกล้วยฉี่ล่าเหรอ
รู้ได้ไงหมอปวดฉี่ จอดรถได้ไหมฮะไม่งั้นจะฉี่ตรงนี้แล้วนะ
เฮ้ยแล้วที่ตูดด้วยมันไม่ใช่ฉี่หรอหมอกล้วยอ๋องั้นจะจอดรถเหรอหรือว่าฉี่ใส่นี่ดีหมอกล้วย
โอ้ยไม่ได้อันนี้ต้องใช้ต่ออยู่กุ๊ก
อ๋องั้นจอดรถค่ะจอดรถหมอกล้วยจอดตีจอดรถเลยค่ะ
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
เอาพงหญ้าพงหญ้า
ในถังนะในถังนะ
โอ้ยไม่ได้แล้วค่ะหมอกล้วย
รีบลงไปฉี่เลย โอ้ยหมอกล้วยเปิดนี่ด้วยเปิดนี่ด้วยหมอกล้วยเปิดนี่ก่อนขึ้นลงจะได้สะดวกโอ้โห
ฉี่จะแตก
แพตตี้ ฉันก็ปวดฉี่เหมือนกันนะแต่ฉันอะไม่มั่นใจในการจะฉี่ข้างทางนะสิ
โอ้ยเธอมันอันตรายหรือเปล่ากุ๊กกุ๊กอุ้ยใครมาแอบดูขึ้นมาทำไงอะ
ว้าย อุ้ยหมอกล้วยทำไมเป็นคนชอบเปิดเผยแบบนี้ล่ะ
แต่เขารู้หมดแล้วมั้งเนี่ย
โอ้ยหมอกล้วยเข้าไปฉี่ข้างในค่ะ
เข้าไปลึกๆสิ
มันไม่ทันแล้วอะ
ไปเร็วๆฉันว่าหมอกล้วยเป็นพวกชอบโชว์
ฉันก็ว่าอย่างนั้นเลยเธอ
เราจังหวัดชุลมุนนะ หักแนวปินตบไปเลย
ได้